สวัสดีครับ ลองนึกภาพตามกันอยู่นะครับ เกาะโยนางูนิ เกาะเล็กๆ สวยๆ สุดขอบตะวันตกของญี่ปุ่น ที่ปกติคนจะไปดำน้ำกันนะครับ แต่ตอนนี้เอ่อเกาะแห่งนี้กำลังจะกลายเป็นที่ตั้งของระบบขีปนาวุธที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เกิดอะไรขึ้นบนเกาะที่อยู่ห่างจากไต้หวันแค่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร ทำไมอยู่ๆญี่ปุ่นถึงทุ่มงบกลาโหมมหาศาลเพื่อติดอาวุธที่นี่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้ครับ
คือประเด็นที่ต้องจับตาเลยนะคะ คือการที่ญี่ปุ่นประกาศว่าจะติดตั้งระบบขีปนาวุธต่อสู้อากาศยาน R Type ศูนย์สาม ที่โยนางูนิในปี สองพันยี่สิบห้า อันนี้ไม่ใช่แค่การติดตั้งอาวุธธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมาก
ชัดเจนยังไงล่ะครับ
เพราะว่าพิสัยทำการของมันเนี่ย ไกลพอที่จะครอบคลุมไปถึงน่านฟ้าเหนือไต้หวันได้สบายๆเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ พอพูดว่าครอบคลุมถึงไต้หวันได้นี่ มันมันเปลี่ยนภาพของญี่ปุ่นไปเลย จากที่เคยเน้นเรื่องกองกำลังป้องกันตัวเองมาตลอด ตอนนี้กลายเป็นว่ามีศักยภาพเชิงรุกมากขึ้นเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ นี่คือการเปลี่ยนยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่เลย และไม่ใช่แค่ Type ศูนย์สาม เท่านั้นนะคะ ที่น่าทึ่งกว่าคือขีปนาวุธ Type 12 รุ่นใหม่ ที่กำลังจะติดตั้งตามหมู่เกาะริวกิวเหมือนกัน
Type สิบสอง รุ่นใหม่
ค่ะ รุ่นเดิมมีพิสัยยิงแค่ สองร้อย กิโลเมตร แต่รุ่นใหม่นี่อัปเกรดไปถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรเลย
โห จาก สองร้อย ไป หนึ่งพัน กิโลเมตรนี่มันคนละเรื่องเลยนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้ญี่ปุ่นสามารถยิงถึงชายฝั่งของจีนได้โดยตรงจากเกาะของตัวเองเลยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ และนี่ไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นที่เคลื่อนไหวฝ่ายเดียวนะคะ แต่เป็นการทำงานร่วมกับสหรัฐอย่างใกล้ชิดมาก สหรัฐถึงกับตั้งหน่วยรบพิเศษขึ้นมาใหม่ที่โอกินาวาเลย ชื่อว่า Marine Littoral Regiment หรือ เอ็ม แอล อาร์
อ๋อ หน่วย เอ็ม แอล อาร์
ค่ะ ภารกิจหลักของหน่วยนี้คือ เคลื่อนที่เร็วตามเกาะต่างๆ เพื่อยิงขีปนาวุธต่อต้านเรือรบของจีนโดยเฉพาะ แถมยังส่งโดรนสอดแนม MQ-9 Reaper บินตรวจการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็เตรียมซ้อมรบครั้งใหญ่ Resolute Dragon ในปี สองพันยี่สิบห้า อีกด้วยค่ะ
กับญี่ปุ่นจัดเต็มขนาดนี้แล้ว แล้วจีนมองเรื่องนี้ยังไงครับ เขาคงไม่ได้แค่ออกแถลงการณ์เฉยๆใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ จีนมองว่านี่คือการยั่วยุโดยเจตนา โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของเขาถึงกับใช้คำว่ากำลังเล่นกับไฟเลยนะคะ
เล่นกับไฟเลย
ใช่ค่ะ การตอบโต้ของจีนก็ชัดเจนมาก คือส่งเรือพิฆาต Type ศูนย์ห้าห้า ซึ่งเป็นเรือรบที่ทันสมัยแล้วก็ใหญ่ที่สุดของเขา เข้ามาป้วนเปี้ยนใกล้ๆหมู่เกาะริวกิวบ่อยขึ้น
อืม
แล้วก็ส่งเครื่องบินรบเข้ามาทดสอบแนวป้องกันของญี่ปุ่นถี่ขึ้นเรื่อยๆด้วย
ฟังดูแล้วน่ากังวลมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อทุกอย่างมันเกิดขึ้นในพื้นที่ที่แคบขนาดนั้น ระยะห่างแค่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรนี่มัน มันใกล้กว่ากรุงเทพไปพัทยาอีกนะครับ
ประเด็นนั้นสำคัญมากเลยค่ะ เพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจจะไม่ใช่สงครามที่วางแผนมาอย่างดี แต่เป็นสงครามจากอุบัติเหตุ
สงครามจากอุบัติเหตุ
ค่ะ ลองนึกภาพพื้นที่เล็กๆ ที่อาจแน่นไปด้วยอาวุธล้ำสมัยจากสองขั้วอำนาจ เวลาในการตัดสินใจตอบโต้มีแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น แค่เครื่องบินบินเฉียดกันเกินไป เรดาร์ทำงานผิดพลาด หรือการสื่อสารขัดข้อง
ระบบอัตโนมัติก็อาจจะทำงานเลย
ใช่ค่ะ ระบบป้องกันอัตโนมัติอาจจะทำงานทันที โดยที่มนุษย์อาจจะยับยั้งไม่ทันก็ได้
โอ้โห นึกภาพไม่ออกเลยว่าคนที่นั่นจะรู้สึกยังไงนะครับ ชาวบ้านล้านสี่แสนคนบนหมู่เกาะริวกิวที่เคยทำรีสอร์ททำธุรกิจท่องเที่ยว ตื่นเช้ามาเจอขบวนรถทหาร ได้ยินเสียงซ้อมรบ มันคงเปลี่ยนชีวิตไปเลย
และเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวสำหรับประเทศไทยเลยนะคะ
กระทบเราด้วยเลยครับ
เต็มๆเลยค่ะ ถ้าเกิดความขัดแย้งรุนแรงขึ้นมาจริง ๆ เส้นทางการค้าทางทะเลที่ผ่านทะเลจีนใต้จะหยุดชะงักทันที การท่องเที่ยวจากทั้งจีนและญี่ปุ่นที่เป็นรายได้หลักของเราก็จะหายไป และที่สำคัญที่สุดคือ แรงกดดันมหาศาลที่จะบีบให้เราต้องเลือกข้าง ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ไทยพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอด
เท่ากับว่าเกาะสวรรค์อย่างโยนางูนิได้กลายเป็นหนึ่งในจุดเปราะบางที่สุดของโลกไปแล้วนะครับ จากพื้นที่ท่องเที่ยวกลายเป็นแนวหน้าของความขัดแย้งที่อาจจะประทุขึ้นได้ทุกเมื่อ
ค่ะ ประวัติศาสตร์เคยสอนเราว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเริ่มจากเหตุการณ์ลอบสังหารแค่ครั้งเดียว ที่ไม่มีใครคิดว่าจะลุกลามไปทั่วโลก วันนี้สถานการณ์ที่โยนางูนีอาจเป็นเหมือนประกายไฟนั้น แต่คำถามที่สำคัญกว่าสำหรับยุคของเราก็คือ ในโลกที่เต็มไปด้วยระบบตอบโต้อัตโนมัติ และความตึงเครียดสูงแบบนี้ หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นอีกครั้ง เราจะสามารถยับยั้งมันได้ทันท่วงทีหรือไม่ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป